สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มครับในวันที่อากาศดีนะครับที่ บ้านสวนแม่วลีครับผม นี่ครับหญ้า รกเลยครับฝนตกหลายวันแล้ว ผลดีมะนาว ติดลูกเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็ มะนาวก็ราคา ยังดีอยู่นะครับ <coughs> นี่ แต่หญ้านี่นะครับโอ้โหอึ้งตึงเลย ยกลก แต่ตาโชคไม่สบายนะครับก็ <laughs> หาคนตัดหญ้าไม่มีแล้ว โอ้โหนี่ถ้ามีแพะมาลงนะครับ สะอาดเตี้ยน นี่ครับหญ้ารกฝนก็ลอยฝนแรงครับนี่ ลาดไปหมดเลย ลาด ฝนแรง มาดูฝนครับ ชุ่มฉ่ำ นี่ครับ อะไรก็เขียวไปครับมองทางไหนก็เขียวไปหมดเลยนู่น ต้นไม้ต้นหญ้า นี่ครับ โอ้ยลอย ยายเอาสามล้อ ลุยแน่เลยครับ แต่ก็รกครับเดินไปก็ลำบากนะครับนี่ มะม่วง ผลไม้นู่นมะพร้าว ไปดูทางนี้กันครับผม โอ้โหรกมากเลยครับไม่อยากจะ อืม อืม นี่ ใต้ ที่เก็บ นี่ครับชมพู่ที่ย้ายมาจากที่บ้านนะครับ <coughs> ไม่ตายแล้วครับติดลูกแล้วไอ้รัดยอดแล้วครับแสดงว่าไม่ตาย เหม็น อืม เขียวไปหมดเลยครับ โอ้ โหป่ารกครับ ป่าหญ้ารกมากเลย โอ้โหลอย ครับ พามาชมสวนหน้าฝนอีกครับ นี่มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ติดลูกน้อยครับ นี่ตลายเริ่ม ได้ฝนเริ่มติดลูกเยอะแล้ว มดแดง อ่ะจะไปดู อือ ดูครับ นู่นแน่นคอเลยครับมะพร้าวตรงนู้น โอ้ <coughs> อืม บวบครับ ติดดอก แต่ลูกไม่ติดบวบ สวน โอ้นี่ครับมะพร้าว โอ้ นี่ได้แล้วนะครับนี่ ห้าลูกทลายนี้ ใช้ได้สี่ลูก ลูกสิบบาทครับ สี่สิบ แก้วมังกรครับ เขาชอบขึ้นคู่กับอย่างอื่นนะครับสังเกตดูเนี่ย ตอนผมปลูกเฉพาะเขานะครับใส่ ต้นไว้ไม่ไปครับไม่รัด ไม่ยอมไต่ นี่พอมีบวบมีอะไรมา มาอยู่ด้วย แตกยอดรัดขึ้นนี่แข่งขันกัน แข่งกันขึ้นเลย นี่ขึ้น ขึ้นเสาแล้ว ไม่น่ารู้สึกจะเก็บไปแล้วนะครับมาไม่ทัน ยายเก็บ ชุดแรกไปเยอะเลยครับสุกขาครัวเทครัวเลยครับนี่ นี่ชุดสอง ชุดแรกยายเก็บไปแล้ว นี่ครับชุดแรกที่ผมถ่ายเมื่อเดือนที่แล้ว ยายเก็บไป บ่มผมกลับมาได้กินแล้วนะครับ ชุดแรก แก้วมังกร เห็นยายบอก ไม่ทันนกนะครับนี่ครับ รอยนกกิน นี่เหลือ เหลือละลาแล้ว เหลือท้ายๆแล้วครับ ชุดแรกเขา แก่ไปละ นี่ชุดสองที่ยังมีอยู่ โอ้นี่ยา เขียวงู นี่ครับแก้วมังกรได้ฝนครับที่ผมบอกครับ รุ่นนี้โดนฝนดอกใหญ่ นี่ดอกใหญ่เลยครับ ขึ้นต้นไม้เขาชอบอย่างนี้นะครับธรรมชาติของเขา จะชอบขึ้นต้นไม้ แก้วมังกร นี่อันที่ขึ้นเสา ลูกใหญ่นะครับนี่ มันเป็นไรเนี่ยเปื่อยโดนฝนเน่าไปเลย นี่ครับลูกใหญ่ครับชุดชุดที่ผมมา เดือนที่แล้วเอ่อออกดอกนะครับ ติดดอก นี่ติดดอกเพิ่มอีก ฟักทองเกลือนเลยครับขยายเครือ โอ้โห ไม่หนาไม่ทันแล้วฟักทองแม่จะมาผสม เอ่อยายจะมาผสมนะครับฟักทองนี่ ยายจะมาผสมช่วงเช้านะครับ นี่ครับรอยร่องรอย รอยยายมาผสมนะครับนี่ ถ้าไม่ผสมเขาไม่ค่อยติดนะครับ แมลง ผึ้งก็ ดูแลอยู่ ผึ้งก็ช่วยนะครับแต่ จะไม่ค่อยติดเหมือนการผสมเอง นี่ครับน้อยหนาชุดแรก ชุดแรกเก็บไปแล้วผมมาเก็บไม่ทัน น้อยหนาสองปีของผมนะครับ ชุดแรกเก็บไปแล้ว มาถ่ายไม่ทันนะครับนี่นี่แหละชุดใหม่ นี่รุ่นสอง รุ่นนี้ก็น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าฝนดี ฝนต่อเนื่อง อืม รอยยายมาผสม รอยยายมาผสมเกสรเมื่อเช้านี่ครับ นะ อืม ยาลกเลย เอาไม่ทันนะครับถ้าอย่างนี้ โอ้ จ้างคนมาตัดนะมั้ง เดินก็ไม่สะดวก นี่ครับเดี๋ยวดู โอ้ นี่ตาตีแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยตาตีแยะแล้ว เนี่ยครับ นี่เก็บได้นะครับถ้าไม่เก็บไม่ทันนกครับ น้องนก น้องนกจัดไปก่อน ตาตีตีนี่ไม่ทันเลย โอ้อร่อย รอยเน่าครับแสดงว่ามันเน่า มันจะผาลำนี่ มันแตกลูกเร็วเกิน โอ้ ยาย ยายจะแยก อ่ะ นี่ชุดนี้ ที่รอยยายเก็บไปเยอะแล้วนะครับต้นนี้ ดูก็รู้ว่าเหลือ เหลือส่วนน้อยละ โน่นดิ เก็บไปเยอะเลย โอ้นี่นี่ลูกนี้สุกหรือเปล่านี่ลูกนี้ ดูกันครับ อึ๊บ นี่แยะแล้วนี่ ปีที่ผมมาถ่ายปีสองปีแรกครับที่น้อยนาตรงนี้เป็นนะครับผมมาถ่ายตอนเก็บ โอ้สนุกมากเลย ปีนี้ผมไม่ค่อยได้หยุดก็เลย ไม่ค่อยได้มาถ้าอย่างนี้ก็ลูกเล็กๆอย่างนี้ก็บางทีก็ ปล่อยให้เป็น อาหารนก อาหารนกอาหารกระรอกครับ นี่นี่ลูกนี้ได้ นี่ลูกนี้ครับเก็บไป ช่วงแรกที่เขาออกมามันแกรนนะครับ โอ้ย ส่วนเซเว่นตานี่ครับตาตีละ ตาแตกตาแตกแล้ว เขาออกมามันไม่มีฝนลูกก็เลยเล็กครับเนี่ย ลูกเล็กหมดเลยครับนี่นี่ลูกไม่ได้ไม่โต ตอนที่ออกมาเป็นลูก ฝนไม่ส่ง นี่มะนาว ฝนไม่ช่วย แต่มันแต่หน้าพวกนี้ก็ สี่ห้าปีแล้วครับ นู้นลอยนกเล่น ใส่กระโถกก่อนใส่กระเป๋าก่อน ฝนนี่อากาศดีครับฝนปล่อยเม็ด นานก็หลายปีแต่เขาตอนนะครับ ตอนกิ่งเขา ตัดแต่งกิ่งเขาก็เลย ติดโรค แล้วก็ นี่ดูครับแม่เอา ถุงมาแผ้วไว้ ไม่ใช่ว่า ไล่ ถุงมาแผ้วนี่ ไล่นกไล่กระรอกนะครับ งั้นมันไหนๆไม่ทันจะ แก่ครับเขามาเจาะก่อน เสียของ นี่ครับดู มาทุกวันนะครับแต่ก็ครับ เจาะไปแล้ว <coughs> หมดละ เลยสามลูกรอยเจาะ เขาจะได้กลิ่นก่อนนะครับพวกนกพวกกระรอกเนี่ย หมวกก็ดี นี่ อ่ะ ชมแน่นา ตกลม เดี๋ยวบุกป่า ฝ่าดง มาดูฟักทองหน่อยครับนี่ครับโอ้โห นี่ นี่ฟักทอง ฟักทอง ข้างๆก็คือแตงไทยนะครับ ฟักทองแตงไทย สาวๆหน้ามน ฟักทองนี่ก็ตอนนี้ราคาดีนะครับฟักทอง เมื่อวาน สอบถามมาฟักทองราคาดี เพราะว่าชุดแรกยังไม่มีออกครับ ฟักทองแบบนี้นะครับแกงตอนนี้นะครับมันครับ ฟักทองกลายเป็นมันไปเลยนี่ข้าวโพด ยายหยอดฟักทอง ยายต้องมาผสมนะครับอย่างที่บอก นี่รอยยายมาผสมไว้นะครับ นี่ลูกนะครับ ยายวาลีมันผสมไว้ นะครับนี่ ลูกใหญ่นะครับ มือผม นี่ฟักทอง ลูกนี้ก็น่าจะ สามโลแล้วครับ เต็มที่เขาจะประมาณห้าโล นี่ครับอีกลูกหนึ่ง โอ้โหขึ้นต้นมะขามเลย นี่ นี่ครับ นี่อีกหนึ่งลูก <coughs> สี่ลูกแล้ว อืม ตรงไหนอีกนี่ครับฝนไปปล่อย ทอง ทองเป็นราคาครับช่วงนี้ คือผักแพงนะครับ ผักแพงอยู่ นี่ครับถ้าถ้ามาแย่เขานะครับ นี่ครับแย่เขาตอนเช้านี่ รอยแม่มาแย่ไว้ครับนี่ มาช่วยผสม เอาตัวผู้ผสมนะครับนะครับอีกลูกหนึ่งฟักทองครับ นู่นแตงไทย แตงไทยที่ รุ่นนี้ยังไม่หล่นควันนะครับ แตงไทยต้องรอให้หล่นควันก่อนนะครับถึงจะกินหวานได้ แต่ฟักทองนี่ เก็บไป แกงได้เลย ไซส์เล็กไซส์น้อยก็แกงได้หมดนะครับ มันก็จะมีความมันความ ต่างกันนี่ครับนี่ลูกมัน เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับเนี่ย ครับ แม่รอยแม่ผสมไว้ได้ประมาณสักยี่สิบลูกนะครับ นู้นอีกลูกหนึ่งครับ ดำนะครับ อืมฟักทอง นี่ครับ อืม แล้วก็ซ่อนอยู่ในป่านะครับมันจะมีซ่อนอยู่ในป่าด้วย บางส่วนป่าหญ้านี่ครับ ไผ่มีไหมเอ่ยเดี๋ยวไปดูไผ่ก่อนนะครับ วันนี้มาไม่มีสุนัขตามมานะครับ ก็เลยอาจจะ ไผ่หวาน โอ้ไผ่หวานมีหน่ออยู่ครับนี่ หลายหน่อเลยครับ หาวิธีเอาไงวะเนี่ย นะครับ ไผ่หวาน ไม่มีเวลานะครับที่จะมา คล้ายๆกับว่า เอ่อ แต่ง แต่งกิ่งสางกอเขานะครับ เวลาไม่มี นี่ก็มีอีกหน่อหนึ่งนี่รอยยายตัดไปแล้วนะครับไผ่หวาน นะครับหน่อ หนึ่งหน่อสองหน่อ ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง สอง สามหน่อ สี่หน่อ โอ้บินทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่จะบินครับ ยายไม่ได้มาเอา เสียดาย ดูหน่อไม้นะ มีงามเลย ยายตัดไปเยอะอยู่ครับ ตัดไป ทำเป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มไว้ผัดกะเพรา นี่ ฮะเอาอะไรไงหน่อ อะไรครับหนึ่งหน่อ สองหน่อเลยครับ นี่ครับ โอ้ เอาทรายทับไว้ นี่ครับ สองสามหน่อ โอ้นั่นอีกสี่หน่อ นี่เต็มเลย ห้าหนอหกหนอเจ็ดหนอโอ้โหของนี้เยอะครับ เพียบเลยครับดูครับ นี่ไผ่สางมน ไผ่สางมน มีหน่อบ้างไหมโอ้มีอยู่ สางมน นี่ ไผ่ตรงลืมแล้ง นี่ หน่อก็มีอยู่ครับ นี่เยอะเลยครับนี่ คือเขาชอบอย่างนี้นะครับความจริงอะ ตรงลืมแล้งเนี่ยเขาจะเขาจะชอบ ให้เหลือกอไว้ประมาณสัก สี่ลำ นะครับ สามสี่ลำเท่านั้นแหละ แล้วที่เหลือเขาจะแทงหน่อขึ้นมา เรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่โลละยี่สิบบาทนะครับ ไป ไปแล้วครับยุงเยอะครับพอดี ฝนจะปล่อยเม็ดแรงขึ้น จบแล้วครับ อ่า ไอ้นี่ผม ชะอม หญ้าคุมหมดเลย อ่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดตที่สวนนะครับที่บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ มาดูไผ่ดู ฟักทองแล้วก็ มาเก็บในนา ดูในนา อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับวันนี้พามาดูผลไม้แล้วก็ผลผลิตที่สวนครับ ฤดูฝน เต็มตัว นะครับ ปลูกอะไรก็ได้นั้นแหละครับ แล้วก็ ขึ้น แล้วมีให้เรา เก็บ กิน นะครับ ของบางอย่างก็ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ <coughs> ฟักทองเครือหนึ่งก็ได้แล้วสองสามลูก หรือว่าน้อยนาต้นหนึ่ง สองต้น ก็มีให้กินตลอดแหละ เป็นเดียวกันนะครับ มันนี่ สลิใบหรือเปล่า อ๋อรอยใหญ่ ยายแยกอินทผลัมมาปลูก มันจะขึ้นไหมเนี่ย โน่นอีก นั่นอีกต้นหนึ่งอ๋อนั่นเอามาจากบ้าน ใช่ใช่ใช่ นี่เอามาจากที่บ้านแน่เลย ผาลำ ผึ้งก็ไม่มีครับช่วงนี้ เพราะว่าเหมือนเขาจะหนีไปอยู่ใกล้ๆน้ำ โซนมะนาวไอ้โซนสะเดา แล้วก็มัน มะม่วง โอเคครับเก็บมาฝากสวัสดีทุกคน ที่เข้ามารับชมและขอบคุณนะครับ นู่นอีกลูกหนึ่งนะครับมัน ไอ้ฟักทองนู่น ก็อยู่ในป่า มีหลายลูกอยู่ ยาย วาลีมาปลูกไว้ เดี๋ยวก็ได้เก็บไปแกงแล้วครับ อืม มะม่วงหลงฤดูครับนี่ ตอนที่ผมมารอบนั้นมีสุกใช่ไหมต้นนี้ ไม่เหลือเล็กๆเนี่ยหลงฤดู ขอให้ได้หายเปรี้ยวปากเหมือนกันนะมาสวนมาเจอลูกหนึ่งอะ เพิ่งยังเหมือนเดิมครับเนี่ย ยังอยู่ครับ แต่ปล่อยครับปล่อยเขาผสมเกสร ผสมพวกเกสรมะพร้าวแล้วก็ พวกพืชที่เราปลูกช่วงฤดูฝน ช่วยกัน นี่ครับ มะพร้าวจะได้ดก